สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
音楽聴いて気合い入れるとするかな。
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็อยู่เกม My Hero Ultra Impact กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เริ่มแล้วเพื่อนๆ กับเขาดาวครบรอบ หนึ่ง ปีเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ของเกม My Hero Ultra Impact นะครับ แน่นอนตอนนี้เนี่ยกิจกรรมต่างๆนะครับ อัปเดตเข้ามามากมายนะ รวมไปถึงของแจกด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเกม My Hero เนี่ยก็ถือว่าพัฒนาการแจกของขึ้นมาเยอะมากนะครับ ช่วงหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าคอนเทนต์ที่แจกทั้งเพชรแจกทั้งวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้อัพตัวละครเนี่ยมันดีกว่าตอนช่วงแรกเยอะมากๆเลยครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับเพื่อนๆนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมอัปเดตมาค่อนข้างเยอะนะครับ อันแรกสุดเลยนี่เลยครับ เขาดาว login bonus นะครับ ตรงนี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นกันแล้วนะ ถ้าเกิดใครล็อกอินตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งรางวัลเนี่ยก็ตามนี้เลยเพื่อนๆ อันแรกสุดนะครับจะเป็น wallpaper ฉลอง หนึ่ง ปีของเกม My Hero Ultra Impact นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เซตเป็น home screen ของผมอยู่นะ เพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้กันได้นะครับ แล้วก็ Day สองถึง Day เจ็ดเนี่ยจะเห็นได้ว่าแจกเพชรทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งรวมแล้วตรงนี้แจกทั้งหมด สามร้อย เพชรนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าพลาดล็อกอินนะ ถือว่าเป็นเพชรที่เอาไปเปิดกาชาสำหรับ Anniversary เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมต่างๆนะครับที่เขาเริ่มปลดออกมานะสำหรับ สอง กิจกรรมแรกนะครับเขาบอกว่ามันจะเป็นกิจกรรมที่ให้เราเตรียมตัวนะครับ เอาไปฟาร์มของอัพตัวละครนะครับ ที่ประกาศวันนี้เนี่ยก็จะมีได้รางวัลเป็น สอง เท่าในโหมด Dispatch นะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยไอเทมที่ได้รับจาก base ฐานฮีโร่ของเรานะครับอีก หนึ่งจุดห้า เท่าด้วยนะ โอเค ก็สองอย่างนี้นะครับ เอาจริงมันก็วนมาเรื่อยๆนะ เดือนนึงมาประมาณครั้งนึงอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยน่าจะพิเศษเพิ่มเติมครับ เพราะว่าฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ยังมีหอคอย วี อี Tower นะครับ stage ใหม่ Burn Stage นะครับ add มาแล้วนะ ซึ่งบอสประจำด่านเนี่ยเป็นดาบิของเรานะครับ และแน่นอนที่มาพร้อมกับ วี อี Tower ใหม่นะครับ ก็จะเป็นตู้ Pick Up gacha ตัวละครที่ได้โบนัสพิเศษของหอคอย วี อี Tower ในรอบนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับ นี่เลยโทโดโรกินะครับ มิโดริยะ แล้วก็อีดะคุงนะครับ ซึ่งแน่นอนตู้กาชาตู้นี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆเปิดนะ เพราะว่ามันจะถึงฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีแล้วนะครับ อันนี้พูดง่ายๆ เอาเป็นตู้ดักก็ได้นะ ไม่ต้องไปเปิดครับ ข้ามไปได้เลยนะ และตอนนี้นะครับ Special Mission ใหม่เนี่ยก็เปิดให้เราทำแล้วนะ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยมันก็จะเป็นเขาดาวสู่ Anniversary นะครับ ระยะเวลาเนี่ยทำได้ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะครับ ซึ่งตรงนี้ของรางวัลเนี่ยผมบอกเลยเพื่อนๆโคตรโคตรดีนะครับ เพชรผมไปนับรวมมาแล้ว ได้มาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เม็ดนะครับ ที่สำคัญยังมีทั้งตั๋วกาชานะครับ แล้วก็มี gadget ต่างๆ ทั้งสีทองแดงแล้วก็สีทองเนี่ยให้เพื่อนๆได้กันด้วยนะ แล้วก็ยังมี star นะครับ ที่เอาไว้ใช้ซื้อเศษตัวละครจากร้านค้านะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมไปทำกันให้ครบนะ ตั๋วกาชาเนี่ยรวมแล้วมีเท่าไหร่อ่ะห้าใบได้เลยมั้ง ห้าหก ใบเลยนะครับ จากคอนเทนต์นี้นะ Special Mission นะครับ และเท่านั้นยังไม่หมดครับ คอนเทนต์ Boss Rush อันใหม่นี้นะครับ มันก็อัปเดต สาม ด่านสุดท้ายมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด่าน Very Hard นะ ก็อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วยนะครับ แน่นอนมันก็มี mission เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยบอกเลยโคตรโคตรดีครับ มีเป็นลูกแก้วนะครับโอฟใช้ปลด Basic Loot ของตัวละคร เอส อาร์ นะครับ อย่างละลูกนะครับ สีแดงลูกหนึ่งแล้วก็สีฟ้าลูกหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าปลดได้ หนึ่ง ตัวนะครับ จนตันเลยนะ นอกจากนี้เนี่ยยังมี gadget สีทองนะครับ แล้วก็หมวกสีทอง พร้อมกับนี่เลยของที่เด็ดที่สุดนะครับ Limit Breaker ยู อาร์ นะครับ ไอเทมที่ใช้ปลด Memory Card ระดับ ยู อาร์ ฟรี หนึ่ง ใบนะครับ ใช้แทนใบอะไรก็ได้นะ ผมบอกเลยอันนี้เนี่ยมูลค่าโคตรแพงเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ซึ่งภารกิจนะครับ เพื่อนๆต้องเคลียร์ด่าน Very Hard สาม นะครับ ด้วยโทโคมิยะ อามาจิกิ หรือว่าอาจารย์ aisawa นะครับ ใส่เป็น สาม ตัวแรกตัวใดตัวหนึ่งนะ ส่วนอีเวนท์ที่ผมอยากจะเตือนเพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์ของน้องจิโร่นะครับ มันก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ อีเวนต์เนี่ยจะเปิดจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะ อีกประมาณ ห้า วันเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมมาเคลียร์กันด้วยนะครับสำหรับด่านยากสุด ด่านบอสระดับ ultra เนี่ย มันก็ปลดให้เราเล่นแล้วด้วยนะ ซึ่งของรางวัลที่ได้นะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างอิ่มนะ เพราะว่าเพชรเนี่ยสูงถึง แปดสิบ เม็ดเลยครับ ก็สำหรับด่านบอสระดับ ultra นะครับ เดี๋ยวไว้ผมมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งแล้วกัน เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ถามมาเหมือนกันว่าด่านนี้เนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับ ใช้ตัวอะไรดีจัดทีมประมาณไหนถึงจะเอาไปสู้ได้นะครับ
なんか届いてるみたいだよ。受け取ったら？
โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ของเกม My Hero Ultra Impact นะครับ อ๋อ แล้วก็สุดท้ายผมเกือบลืมนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆทำการดอง stamina ได้แล้วนะ เพราะ stamina ที่เราดองนะครับ มันจะเก็บได้ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ใช่ไหม แล้วก็วันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ สิบเก้า นะครับ ซึ่ง Anniversary ที่จะมาเนี่ยก็น่าจะมาในวันที่ ยี่สิบหก นะ หลังจากตู้น้องชิโร่ตู้นี้นะ หมดนะครับ เพราะผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีกิจกรรมนะครับ drop item คูณ สอง เท่า คูณ สาม เท่ามาแน่ๆนะสำหรับด่าน normal แล้วก็ด่าน hard นะครับ เราควรจะเก็บ stamina ไปใช้ตอนนั้นน่าจะดีที่สุดนะครับ ก็แน่นอนครับวิธีดองเนี่ยง่ายๆเลยเพื่อนๆทำ stamina หลักของเรานะครับให้ครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนี่ครับ ก็ซื้อไปครับ โอเค อันนี้ก็เกือบจะถึงแล้วนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยเราก็เพียงกดรับ stamina ครับ นี่เลยนะ หลังจากนั้น stamina ที่เกินมาเนี่ยมันก็จะถูกส่งเข้ากล่องจดหมายของเรานะครับ นี่เลย ระยะเวลาเนี่ยเขาก็จะบอกนะเหลืออีก หก วันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยน่าจะครบหมดจริงๆนะ เท่าที่ผมนึกออกนะครับ ที่ผมอยากจะมาอัปเดตแล้วก็มาเตือนให้เพื่อนๆนะครับ สิ่งที่ควรจะเริ่มทำเพื่อต้อนรับ Anniversary ของเกม My Hero Ultra Impact นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ หรือใครไม่อยากพลาดข่าวสารเกม My Hero Ultra Impact เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตข้อมูลต่างๆให้กับเพื่อนๆเรื่อยๆแน่นอนครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。